ลาช่วยเหลือคู่สมรสรวดเดียว 15 วันเลย มีผลตามกฎหมายอย่างไร A นับเฉพาะวันทำงาน B นับเฉพาะวันทำงาน หากคู่สมรสอยู่ในไทย C นับรวมวันหยุดเพราะคู่สมรสไม่ใช่สัญชาติไทย D นับรวมวันหยุดโดยสรุปแล้วจะได้ค่าจ้าง 1 เท่าต่อ 1 วัน E ขึ้นอยู่กับสัญญาจ้าง คุณตอบอะไรคะ Lawเคลียร์ 5 วินาที คำตอบคือ D นับรวมวันหยุด โดยสรุปแล้วเราก็จะได้ค่าจ้างเท่ากับ 1 เท่าต่อ 1 วัน สำหรับกรณีลาช่วยเหลือคู่สมรส รวดเดียว 15 วันเลยนะคะ แน่นอนว่าก็จะไปตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ หรืออาจจะมีตรงกับวันหยุดตามประเพณีด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็จะนับรวมวันหยุดไปด้วยเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อวันนั้นตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ หรือวันหยุดตามประเพณี นายจ้างก็มีหน้าที่จ่ายค่าจ้างให้ 1 เท่าเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ฉะนั้นสำหรับสิทธิ์ลาช่วยเหลือคู่สมรส ถ้าเรามีการลาติดต่อกัน สมมติลาติดต่อกัน 6 วัน 7 วัน 10 วัน 15 วัน แน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะไปตรงกับวันหยุดเนาะ ถ้าแบบนี้ต้องนับรวมวันหยุดนะคะ แต่ถ้าเป็นการลาช่วงสั้นๆนะคะ อาจจะ 2-3 วัน แบบนี้สามารถเลือกลาเฉพาะวันทำงานได้ ก็ไม่ต้องนับรวมวันหยุดค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆขอฝากติดตาม Lawเคลียร์ด้วยนะคะ